คือคือจริงๆอ่ะเริ่มต้นเลยไลฟ์อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเราเราก็จะเข้าไปไปนั่งไปพูดน้อยๆอะไรเงี้ยตอนหลังไม่ใช่ละเริ่มสับกันละเริ่มไปแกล้งเขาเยอะแล้วครับ
อืม เออชาวเน็ตบอกว่าตอนนี้จากเมื่อก่อนสงสารพี่พีทตอนนี้กลายว่าสงสารแก้มบุ๋ม
ช่วงหลังเนี่ย
สงสารหนูด้วย
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นยังไงอ่ะพี่แก้มบุ๋ม
เขาชอบแบบหาอะไรมาเล่นแหละเขาคงแบบหาอะไรสนุกสนุกทำอะไรเงี้ยพอเริ่มผ่อนคลายจากแบบปกติไลน์แล้วกลัวเขินอะไรเงี้ยพอตอนนี้ไม่ค่อยเขินก็เลยคงหาอะไรเล่นมั้งอะ
เออ อืม เออกลายว่าชีวิตหลังแต่งงานคือพี่พีทเป็นตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
เป็นตัวเองไหม
ก็เป็นตัวเองนะครับก็จริงๆจะบอกว่า เหมือนเขามีลูกชายเพิ่มแล้วล่ะตอนเนี้ยเหมือนเขามีลูกชายเพิ่มแล้วแต่ว่าก็สนุกดีคืองานผมมาค่อนข้างเครียดครับแล้วเวลามาเจอเขาตอนเย็นก็อยากจะแกล้งเขาอะอยากจะแกล้งให้เขาโวยวายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบที่เห็นคือเวลาเขาโวยวายแล้วมันดูน่ารักดีครับ
อืม อ่า อืมกลายเป็นว่าทุกครั้งจะกลายเป็นมีมในโซเชียลตลอดพี่แก้มบุ๋ม
ประมาณนั้น
<laughs> มีความคิดเห็นยังไงบ้างที่แบบแฟนเรากลายเป็นว่าเป็นมีมตลอด
เอาที่เขาสบายใจ
เออ
เอาที่เขาสนุกหนูโอเคมั้ง
ชาวเน็ตใส่ใจว่าช่วงนี้พี่พีทดูดีขึ้น
เออ
อ่าอาจจะแบบ
ยังไงคะ
นะคะดู
ภรรภรรยาดูแลดี
สามีเรา
เอ้
ครับ
ย เรื่องจริงไหมคะ
เฮ้อ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เออ
ทำไมเขาเป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูว่าเราก็บวกกับพอแต่ก่อนก็จะทำผมทรงเดิมแต่งตัวเหมือนเดิมไปทำงานทุกวันเสื้อเชิ้ตกางเกงแบบสแลกอะไรเงี้ยแต่พอนี้ก็จะมีแบบว่าปรับลุคมากขึ้นมีการแบบเห็นไหมใส่เสื้อตะคงตะข่ายหน่อยอะไรอย่างงี้มันก็จะมี
อืม อ่า เออ
detail เพิ่มเติมขึ้น
เออ
ผมจากแบบปิดหน้าก็มีแบบอาจเจอผมช่างผมถูกใจละอะไรก็จะมีเปิดหน้ามันก็เลยแบบทำให้แบบลุคไม่ซ้ำ
เราเราปรับให้หรือเขาเป็นเอง
เออ
เราเราบ่นลอย
เออ
เออหมดเลย
ๆบางทีใส่เสื้อผ้าซ้ำก็จะพูดลอยๆว่าอันนี้ใส่ไปแล้วนะหนูว่าแบบใส่อย่างอื่นดีกว่าเปล่าเราอย่าใส่ซ้ำไหมแต่ก็แล้วแต่
เออ
แล้วก็ไปบิวให้ผู้จัดการบอกอีกทีนึงว่าพี่พีจะใส่ตัวนี้จริงๆหรอคะเพราะว่ามันซ้ำแล้วนะ
อืม
ใช่ไหมคะพี่เราแบบว่าโดนกระตุ้นก็เลยแบบเปลี่ยนตัวเองนิดนึงหรือว่า
ก็จริงๆก็อยากจะทำให้เขาพอใจแหละครับคือ
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนช่วยดูที่หูด้วยค่ะนี่ค่ะเออมันไม่ใช่แบบมาแบบ
เอ อเออ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีแต่ก่อนไม่มีอะไรมันจะมาเรียบๆเหมือนเดิมไม่ได้
คือคือแต่ก่อนน่ะทุกคนยังจำว่าโอเคทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วก็แบบตอนเนี้ยอ่ามาไลฟ์ด้วยทุกวันเนี้ยทุกคนจำไม่ได้แล้วนะว่าอยู่ทำงานที่โรงพยาบาลครับ
เออ เออภาพลักษณ์ผู้บริหารหายไปอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
หายไปแล้วครับหายไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวหนูจะเป็นผู้บริหารเองค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่
เราเราพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของเขามากแค่ไหนดูหล่อขึ้นไหมเอาจริงๆในใจเราแล้ว
เหมือนเดิมของเรา
พอใจไหมคะ
เออ
พอใจก็ได้ค่ะ
เออ
เราเล่นก็ดีก็ดีถ้าเกิดเขาแบบว่าเขามีความสุขก็โอเคค่ะหนูไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาดูดีขึ้นมันก็ต้อง
อืม
happy เนอะใส่เสื้อตะคงตะข่ายเนี่ย
อันนี้เขาเลือกให้กับมือเลยนะครับ
เออ
คุณภรรยาเลือกให้กับมือ
หยุดดิ พี่พี
เรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อเธอเลยไหมคะพี่พี
โอเคค่ะ ใช่ก็ก็คือจริงๆอ่ะเวลาน้องเขาอ่ะน้องเขาจะไม่พูดตรงๆเวลาเขาไม่ชอบแล้วเขาจะบอกว่ามันจะดีหรอพี่พีทอย่างนี้มันจะดีหรอแบบนั้นมันจะดีหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้แล้วเขาไม่
เออ
มารยาหญิงเนี่ยค่ะ
ชอบ เขาไม่ชอบ
อ๋อแต่จะจะแบบเกินเกินก่อน
อันนี้เอาไปใช้ได้
ใช่แต่เขาจะไม่พูดตรงๆว่าอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาไม่
เออ
พูดตรงๆเขาจะเขาจะสู้ไงเขาจะ
พูดงั้น
ก็แสดงว่า
สู้มือเรา
ให้ให้พี่พีไปคิดเองว่าสิ่งที่พูดคืออะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้น
ห่วงไหมห่วงไหมห่วงไหม
เห็นไหมคะ
ไม่ห่วงค่ะเพราะว่ารู้ว่าเขาซื่อสัตย์
เออ
เออ แต่
ต่อให้เราแบบบางทีแบบทำงานแล้วแบบคนละเวลาอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้ว่าแบบเขาไม่นอกลู่นอกทางแน่นอน
อืมแต่ความหล่อก็เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะพี่แกบอก
รู้สึกไหมคะ
ความสวยเราก็เพิ่มขึ้นเสมอเหมือนกัน
เออเอ้ย
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
การันตีไหมคะพี่พีท
อะไรนะครับ
สวยขึ้นเลยไหมคะ
ทุกวันครับทุกวัน
เออ
เราไม่เคยมองใคร
คนดูอ้วกตอนเนี้ย
สวยกว่าภรรยาเราแล้วครับ
เฮ้ย อะไรนะ
บอกว่าไม่เคยมองใครสวยกว่าหนูแล้ว
อ๋อหนูได้ยินว่าสวยกว่าภรรยาเหรอฮะ
ก็เลยว่าใครภรรยากันแน่
เฮ้ยแปลก
เออ
โครงการเออโครงการมีลูกเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ปีนี้เอาปีนี้
อืม
เป็นไงบ้างคะ ตั้งใจตั้งใจว่าจะมีปีนี้ครับก็อยากได้ตามที่ตั้งใจนะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่า
เออ
คือทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยอะไรเงี้ยแต่อยากได้ปีนี้จริงๆตั้งใจจะมีปีนี้เลยครับ
เป็นวิทยาศาสตร์
เป็นคิดว่าจะทำด้วยวิทยาศาสตร์ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะมีทันปีนี้ถึงเป็นวิทยาศาสตร์ก็ตามอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยู่อยู่ในกระบวนการหรือยังคะหรือว่าแค่แบบแผน
เขาเขามีการเก็บไข่ไว้แล้วเราก็มีการตรวจนู่นตรวจนี่ความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าช่วงกลางปีน่าจะมีอัปเดตครับ
ใช่เดี๋ยวต้อง ปีเดือนหน้าน่าจะต้องมีการปักเพิ่มค่ะ ปักเก็บเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมีเพิ่มขึ้นเลย
เจ็บเจ็บไหมเสี่ยวไหม
รอบที่แล้วที่เคยเก็บอ่ะก็คือไม่เจ็บเพราะว่าเราปักเองได้เองอะไรเองเราเป็นคนโชคดีว่าเราไม่ค่อยกลัวเข็ม นั่นแหละรอบนี้ก็ปักใหม่เขาแค่จะตัวดูบวมๆขึ้นอีกก็นั่นแหละค่ะมันยังไม่ได้ท้องนะคะแค่
แต่ก็ยังไม่ท้อใช่ไหม
เริ่มอยู่ในกายภาพเอ้ยอยู่ในกระบวนการกายภาพ
กระบวนการ พี่จะบ่นแต่ก็ยังไม่ได้ท้อใช่ไหมเพราะว่าแบบว่าพยายาม เยอะมากเลย
ไม่ยังไม่ท้อ
จริงๆเรายังยังแทบไม่ได้เริ่มต้นเราเริ่มต้นนิดๆหน่อยๆเอาอย่างนี้ดีกว่ายังไม่ได้ยังไม่มีเออเออแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบว่าเริ่มท้อเดี๋ยวมาบอก
ครับ
ปีนี้แต่ปีนี้จะเอาจริงแล้วนะ
ปีนี้ต้องใช้คำว่าต้องและถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ย
งานไลฟ์จะลดน้อยลงไหมคะถ้าแบบโฟกัส
ไม่ลดค่ะจ้างงานได้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่างานคือเงินเงินคืองานนะคะ
ไอ้คงคอนเซ็ปต์
หนูก็ ฝากตัวไว้กับลูกค้าทุกคนด้วยค่ะไม่ต้องจ้างพี่พีก็ได้จ้างหนูก็ได้หรือจ้างพี่พีแล้วหนูนั่งก็ได้แต่อยู่ในช่องหนูหนูรับเงินเหมือนกัน
แต่ขอมีส่วนร่วม
หนูต้องได้รับเงินทุกส่วนแบ่ง